ไม่ได้มากรุงเทพเกือบ10 ปี ไม่ได้มาร้านเจ๊หมู เกือบ15 ปีเดี๋ยวจะลองเดินไปดูร้านเจ๊หมูขายอะไรเวสป้ากันว่า ตอนนี้เขายังเปิดอยู่ไหมตั้งแต่เจ๊หมูเสียไป คิดถึงแกอยู่นะแต่จะลองเดินไปดูกัน เดินไปร้านเจ๊หมู ขายอะไรเวสป้า เจอสี่แยกอะไรอะ ถนนวรจักร กรุงเทพยามเย็น เฮ้ยยามบ่าย สี่แยกวรจักรถนนหลวง แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป สุดทางแล้วก็เจอร้านเจ๊หมู ไม่รู้แกยังเปิดอยู่ป่ะนะ ไม่นั่นเลย ใกล้ถึงแล้วข้างหน้า ดูมัน เจริญกว่าเดิมนะ สมัยก่อนร้านยังไม่เยอะขนาดนี้เลย ทุกวันนี้ แต่ก่อนร้านไม่เปิดเยอะขนาดนี้นะทุกวันนี้ร้านเต็มเลยสองข้างทาง ซ้ายขวา เต็มไปหมดเลย
ของมันต้องมี ของมันต้องมีอะไรใช่ไหม
ถนนที่คุ้นเคย เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเดินบ่อยตั้งแต่ ตอนนั้นยังเปิดร้านซ่อมเวสป้าอยู่หลังจากปิดร้านซ่อมเวสป้าก็ไม่เคยมาอีกเลย แต่ก็ยังคุ้นเคย นี่ข้างหน้านี่ อ๋อยังเปิดอยู่นั่นไงมีเวสป้าจอดอยู่ด้วย เปิดอยู่หรือเปล่า ไม่น่าเปิดแล้วมั้ง น่ะ หรือเปิดไม่รู้ว่าไม่ลุงอยู่นะ ร้านที่คุ้นเคย ไม่รู้เปิดหรือเปล่านี่ร้านเจ๊หมู ผมไม่ได้มานานมากเลย ร้านเปิดไหมครับ พี่ ร้านเจ๊หมูไม่เปิดแล้วเหรอ ร้านอะไรเป็นป้า
อ๋อเจ๊หมูแก
เกษียณไปแล้ว
เสียแล้ว